สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนายหัวโตอ่านะครับผมในวันนี้เนี่ยทางเกมเศรษฐีเนี่ยมีการอัปเดตใหม่นะเป็นทางด้านของกิจกรรมแจ็คพอตนั่นเองซึ่งบอกเลยนะครับผมว่าเป็น กิจกรรมที่มาแจกลูกอมดาวเลยนะจ๊ะนี่เลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาสุ่มให้ดูจำนวน อ่า สี่พัน เพชรแล้วกันนะ นี่เลยหมดหน้าตักนะครับผมเทหมดหน้าตักเลย โอเคส่วนกิจกรรมเนี่ยรายละเอียดทุกคนคงรู้นะครับผมนี่ น้องนาเดียนะครับ หกหมื่น ลูกอมดาวพระเจ้าช่วยโคตรคุ้มเลยนะครับผมกิจกรรมนี้แนะนำให้ทำนะครับเพราะว่ามัน มันคุ้มจริงนะอ่ะมีจี้ด้วยเห็นไหมเฮ้ยมันคุ้มจริงๆนะครับผมแต่ใครที่ อ่างบน้อยเนี่ยก็อย่าดีกว่านะครับผม สี่พัน เพชรเนี่ยคือผมก็กะจะคิดว่ามันไม่น่าได้หรอกเนาะแต่ เอาลูกอมดาวมาเก็บเก็บไว้ก็ดีนะครับผมก็ถือวิสาสะอีเวนต์นี้แหละเนาะโอเคเปิดอันแรกนะครับผมอ่าในนี้นี่ก็จะมีการ์ดตัวละครด้วยเนาะแต่ที่เล็งๆไว้เนี่ยก็จะมีน้องนาเดียตัวเดียวเลยนะอ่าเมื่อกี้เห็นแล้วนะครับ โอ้โหจังหวะนี้สามร้อยโอ้โห ขอเยอะๆปังๆโอ้โหห้าหมื่น เออสามร้อยมาดิสามร้อยนี่ต่ำสุดนะครับผมโอ้โห โอ้โหสามร้อยห้าหมื่นเอามาทำไมโอเคห้าร้อยนะครับผม ห้าร้อยได้แล้วสามร้อยโอ้โห คือมันจะคุ้มดีไหมเนี่ยโอ้โหหนึ่งแสนทองเนี่ยไม่จำเป็นเลยนะครับผม คือไม่ต้องการนั่นยิ่งไม่ต้องการก็ยิ่งมาไม่ต้องการแล้วลูกอมดาวโอ้โหทองเฮ้ยกูรวยกูเลยทองโอ้โห เออเจ็ดร้อยสวย ยังไงห้าหมื่นเฮ้ยนาเดียนาเดียโพนาเดียโพสามร้อยไม่เอาห้าร้อยไม่เอา ขอนาเดียเลยได้ป่ะแบบปุ้งเดียวเอ้ยเจ็ดสิบเพชรได้อยู่นะครับผมถ้าได้เจ็ดสิบกับลูกอมดาวเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยนะอ่ะอันนี้คือ หนึ่งพัน แรกนะครับผมโอ้โหได้อะไรได้ลูกอมดาวมา สี่พันหกร้อย นะครับผมก็ เฉลี่ยแล้ว หนึ่งพัน เพชรต่ออ่า ห้าพัน นะครับผมอ่าเดี๋ยวสุ่มยาวๆเลยนะครับผมเดี๋ยวจะมาหยุดอีก หนึ่งพัน ด้วยนะครับ โอเคสามร้อยลูกอมโอเคห้าร้อยนะครับผมได้ลูกอมดาวเนี่ยก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ อ่าโอ้โหลูกบาทนี่ไม่ต้องไม่ต้องคิดเลยนะครับโอ้โหสามแสน <coughs> ออกมาทำไมถึงกับไอเลยทีเดียวเชียว เจ็ดหมื่น ไม่เอา เออขอลูกอมดาวแบบปุ้งๆอ่ะเออห้าร้อยก็ยังดี ห้าร้อยโอเคห้าร้อยนะครับผม ยังไงห้าร้อยโอเค ยาวๆขอยาวๆเยี่ยมขอยาวๆขอเออเจ็ดร้อยมาดิก็มาดิครับโอ้โหห้าหมื่นจบแล้วอุ้ยนาเดียโพอุ้ยนาเดียโพห้าร้อย ยังไงอุ้ยเจ็ดสิบเพชรนะครับผมได้ทุนคืนมาหน่อยเนาะห้าสิบเพชรโอ้ยเอาว่ะสามร้อยนะครับผมไปอย่างเร็วไปอย่างเร็วโอ้โห อัญมณีเอามาทำไมวะ พันที่สองนะครับผมได้มาทั้งหมด ห้าพันหกร้อย ลูกอมดาวเนาะ โอ้ สองพันนี่ได้มาเป็นหมื่นเลยนะครับ โอ้โห ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับอีเวนต์นี้เนาะ ก็ โอเค จะแบบ คือถ้าพูดถึงนะ อีก สองพัน เพชรเนี่ยไม่น่าจะได้ลูกอมดาวถึง หกหมื่น หรอก แต่ก็อย่างน้อยขอแบบ นาเดียเลยได้ไหมอ่า ส่วนไอ้อันอื่นเนี่ย มันก็จะเป็นทางด้านของจี้เครื่องรางเนาะ อันนี้น่าจะดีสุดนะ แปลงเวทมนต์นะครับผม อ่า ป้ายสีนะ เฮ้ย อันนี้ดีนะครับ ก็ใครที่ยังไม่มีก็เอามาใช้ได้นะ โอเค มาเดี๋ยวเราเปิดต่อเลยนะครับผม ห้าสิบ เพชรนะ หุย นาเดีย นาเดียตรงกลาง โอ้โห มันสับขาหลอกแล้ววะ โอเค ห้าร้อย ขอยาวๆครับผม ยาวๆเลย โอ้โห ทองเอามาทำไม โอเค เจ็ดร้อยนะครับ เออ อย่างนี้ดิ ห้าร้อย สามร้อย ไม่เคยได้ หนึ่งพัน เลยนะครับผม พันอัพนี่ไม่เคยเลยเนาะ โอ้โห นาเดีย เฮ้ ไอ้หนู โอ้โห อัญมณีเอามาทำไม ไม่เอาดิ โอเค สามร้อยนะครับผม โอเค ห้าร้อย สวยอยู่ สวยอยู่ โอเค ยาวๆ ขอยาวๆ ขอยาวๆ อันนี้ก็จะเป็น อ่า ทำให้ดูนะครับว่า สี่พัน เพชรเนี่ยมันได้ประมาณไหนเนาะ คือในนี้มันก็จะมีทั้ง หนึ่งหมื่น ลูกอมดาว สามพัน เพชร อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ใครโชคดีเนี่ยได้ สามพัน เพชรก็ดีไปนะ ใครโชคดีหน่อยก็ได้ อ่า เจ้านาเดียไปครองเลยนะครับผมก็เห็นในกลุ่มกันอยู่เนาะ โอ้โห ขอแบบว่าลูกอมดาวอย่างเดียวไม่ได้หรอ อันนี้คือพันที่สามนะครับผมได้มาทั้งหมด สี่พันสองร้อย ลูกอมดาวเนาะ โอ้โห เดี๋ยวเรามาสรุปโดยรวมนะครับ ว่าจะได้ไปเท่าไหร่ อันนี้คือพันสุดท้ายแล้วนะ คือหมดนี้ก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาใช้ต่อแล้วนะ โอ้โห เรียกได้ว่า เก็บมาแบบว่าอย่างหนักหน่วงเลยนะครับผม พระเจ้าช่วย โอเค เจ็ดร้อยนะ ขอแบบลูกอมดาวคุ้มๆเลยได้ไหม แบบหนึ่งหมื่นมาอย่างเงี้ย โอ้โห จะแบบดีใจมากเลยนะ โอ้โห ห้าหมื่น ไม่เอา ห้าหมื่น ทองดิ โอเค โอ้โห ขอการ์ดตัวละคร ได้โปรด โอ้โห นาเดียมาเถอะ นาเดีย นี่กูมาตามหาอีเวนต์อะไรวะเนี่ย โอเค หนึ่งร้อยเพชรนะครับผม โอ้ ลูกบาศก์มรกต โอเค สามร้อยลูกอมดาว เจ็ดร้อยลูกอมดาว สวยอยู่ โอเค โอ้โห ห้าหมื่น เอามาทำไม ห้าหมื่นอีกแล้ว เอามาทำไม โอ้โห หมด แป๊บเดียวด้วยเวลาอันสั้น โอ้โห หาตั้งนาน หมดภายใน ห้า นาที พระเจ้าช่วย โอเคนะครับผม ก็โดยรวมเนี่ย ผมได้มาประมาณ เท่าไหร่เอ่ย ประมาณ หมื่นเก้าพัน เนาะ หมื่นเก้าพัน พระเจ้าช่วย โอ้โห สี่พัน เพชรได้ หมื่นเก้าพัน นี่ มองว่ามันไม่คุ้มเลยนะ หมื่นเก้าพัน นี่มันนิดเดียวเองนะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ ใครที่คิดว่าดวงตัวเองแน่เนี่ย จับได้ นาเดียมาก็โอเคเลยนะ เออ แต่ดูอย่างผมนะครับ ดวงสปรังเคนะ ก็ตามที่เห็นเลยนะจ๊ะผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้เนาะ ใครที่ ชอบนะครับ หรือว่า อยากรู้แนวนะว่าไอ้กิจกรรมนี้มันเป็นยังไงเนาะ ก็มาดูคลิปผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผม แค่นี้เอง โอ้โห หมดอย่างรวดเร็วเลยนะ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ